สวัสดีครับสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ตอนนี้นะครับหรือตอนไหนก็ตามที่มาเจอคลิปนี้นะครับก็อาจจะเป็นข้อความเป็น message จาก Divine Guidance นะครับส่งถึงคุณก็ได้คุณมี Inner Peace นะครับ Ten of Coins King of Swords มี Swan Spirit Time for Deep Drive Two of Coins นะครับแล้วก็เป็น Message Life Purpose นะครับ I am fully aligned to and living my life purpose นะครับ ที่น่าตื่นเต้นคือ Inner Peace ก็คือไพ่ของเมื่อวานอาจจะเป็นอะไรที่ต้องการอยากจะบอกถึงคน ถึงคุณตอกย้ำอีกนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในชีวิตของคุณความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ เป้าหมายต่างๆนะครับแรงจูงใจแรงบันดาลใจต่างๆ คุณจะมีอนาคตแบบไหน คุณจะมีชีวิตแบบไหนครับอยู่ที่ตัวคุณนะครับจะฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองได้ไหมครับอยู่ที่ตัวคุณจะหา จุดนะครับที่มันโอเคกับคุณได้ไหมนะครับการทำงานก็ดีนะครับการใช้ชีวิตก็ดีนะครับหรือรูปแบบของวิธีคิดรูปแบบของ การใช้ชีวิตอะไรต่างๆ ตรงนี้ของคุณไพ่ใบนี้ครับคือไพ่ของ Life Purpose คุณต้องหา Life Purpose ของตัวเองให้ได้ หรือเป้าหมายของชีวิตของคุณให้ได้นะครับ ถ้าคุณมีเป้าหมายที่จะเป็นเจ้าของกิจการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะครับ คุณก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่บนเส้นทางตรงนั้นให้ได้ครับ คุณอาจจะต้อง ถามนะครับ หรือคุณอาจจะต้องฟังเสียงสัญชาตญาณหรือตัวตนภายในของคุณมากๆนะครับ ความกังวล ความกลัว หรือการไม่กล้าลองครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้คุณนะครับ ตัดขาดนะครับจากความอุดมสมบูรณ์นะครับ หรือตัดขาดจากเป้าหมายของคุณนะครับ Ten of Coins ขึ้นมาหลาย ๆ คนก็อาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของ มีเงินกินเงินเก็บเงินใช้นะครับ เงินต่อเงินเงินต่อบุญอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ คุณก็อาจจะต้องหาช่องทางครับให้มันมีเงินเข้ามาหาคุณมากขึ้นนะครับ ช่องทางเดียวมันอาจจะไม่พอต้องเป็น 2 เป็น 3 ช่องทางอะไรแบบนั้นนะครับ หรือคุณอาจจะดูในเรื่องของกระบวนการคิดของคุณก็ได้ เช่น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณขาดเงินนะครับ ความขาดมันคือพลังงานที่ไม่เติมเต็มอะครับ มันคือพลังงานของความกลัว มันคือพลังงานของความวิตกกังวลดังนั้น คุณอาจจะต้องรู้สึกให้ได้นะครับ จากภายในของคุณนะครับ ว่า คุณรู้สึกอุดมสมบูรณ์นะครับ คุณรู้สึกว่าคุณมีเงินนะครับ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณสามารถไปถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้ได้นะครับ King of Swords นะครับ คือ มันคือช่วงจังหวะเวลาที่คุณต้องใช้ลักษณะของความคิดของคุณมาก ๆนะครับ ใช้ในลักษณะของพลังกระแสจิต หรือจิตใต้สำนึกต่างๆ ตรงนี้ของคุณนะครับ ให้สร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้ครับทำงานร่วมกันระหว่าง physical level แล้วก็ emotional level แล้วก็ spiritual level ของคุณนะครับสามพลังงานตรงนี้ทำร่วมกันประกอบก่อร่างสร้างตัวเป็นสิ่งที่คุณสำเร็จหรือสร้างความสำเร็จให้ชีวิตคุณได้